สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนิมิตพิศวง พบกับดิฉัน อาจารย์ฟาง เรื่องราวที่จะนำเสนอในวันนี้เป็นเรื่องของลางบอกเหตุ ก่อนที่คนจะตาย ก็มักจะมีลางสังหรณ์บางอย่าง เช่น 1. เจ้าตัวจะมีความสังหรณ์ใจ จะพูดเป็นในๆหรือเป็นการทำครั้งสุดท้าย ต่อไปจะไม่มีโอกาสทำอีก อยู่ต่อมาไม่นาน เจ้าตัวก็เสียชีวิต 2. เจ้าตัวจะรู้สึกว่าตนเองสลบ หรือเหมือนนอนหลับไป มีอารมณ์คล้ายกับฝัน หรือเป็นนิมิตทางใจ อยู่ต่อมาไม่นาน เจ้าตัวก็เสียชีวิต 3. เจ้าตัวมีพฤติกรรมแปลกๆ ไม่เคยออกไปไหนในเวลานี้ หรือสถานที่แห่งนี้ก็จะออกไป ไปถูกต้อง อยู่ต่อมาไม่นานเจ้าตัวก็เสียชีวิต 4. เจ้าตัวขณะเดินไปตามปกติ แต่คนอื่นที่เห็นเวลามองไป ที่เงาก็ไม่มี หรือมองไม่เห็นเงาศีรษะด้วย อยู่ต่อมาไม่นานก็จะเสียชีวิต 5. เจ้าตัวที่บ้าน เวลาหุงข้าวสุก เมล็ดข้าวจะเป็นสีเหลือง เหมือนหุงข้าวไม่สุก หรือข้าวไหม้ ใช้กินไม่ได้ อยู่ต่อมาก็จะเสียชีวิต 6. เจ้าตัวมีนิมิต เตือน เวลานอนได้เห็นนายนิรบาลมาเอา หรือเห็นสัตว์ประหลาด จะเข้ามาทำร้ายตน อยู่ต่อมาไม่นานก็จะเสียชีวิตไป 7. เจ้าตัวฝัน หรือคนในครอบครัว ญาติสนิทมิตรสหายฝัน ว่าคนนั้นคนนี้ตาย หรือมีคนพาไป จะไม่กลับ อยู่ต่อมาไม่นานก็จะเสียชีวิตไป คนใกล้ตายมักจะบอกจะไปเกิดใหม่ที่ไหน พฤติการบ่งชี้การสิ้นใจแล้วจะเกิดที่ไหน มีปราชญ์หลายท่านบอกว่าชีวิตคือการเดินทางไปสู่ความตาย วันหนึ่งผ่านไปก็คือก้าวหนึ่ง ตัวเราก้าวใกล้ความตาย เมื่อถึงความตายชีวิตก็จะหยุดนิ่งลง ความตายจึงเป็นเรื่องของชีวิต แต่ไม่ใช่ที่สุดของชีวิตและของความทุกข์ ความตายเป็นปรากฏการณ์อย่างหนึ่งของชีวิต เป็นภัยคุกคามชีวิตที่ร้ายที่สุด พระคุณเจ้าได้อธิบายไว้ว่า ความตายคือสภาวะการจุติ การเคลื่อนที่ การทำลาย การหายไป การวายชีพ การขันแตก มฤตยูความตาย ทิ้งซากศพ ร่างกายของคนที่สิ้นลมหายใจ นอนนิ่ง ไม่ไหวติ่ง นอนตัวแข็งทื่อ เหมือนท่อนไม้ เป็นสัญลักษณ์ของความตาย และเป็นการปิดฉากชีวิต การตายจัดเป็นทุกข์ คนก่อนตายจะแสดงออกสองสภาพ คือ 1. สภาพการทางกาย ลักษณะที่บ่งบอกผู้ที่จะใกล้ตาย จะมีอาการตามืดมัว หูตึง หมดความรู้สึก และนึกคิดทางอารมณ์ มีลักษณะคล้ายนอนหลับ แต่ไม่หายใจ หัวใจหยุดเต้น ไม่ทำงาน ประสาทและสมอง ค่อยๆหมดความรู้สึก เป็นวาระสุดท้ายของการทำงานของชีวิต เมื่อหลักการวิชาแพทยศาสตร์ ได้อธิบายว่า เมื่อสมองหยุดทำงานเป็นวาระอันดับสุดท้าย บางราย ตายไปแล้ว กลับฟื้นขึ้นมา ญาติจะนำไปเก็บไว้ รอดูหลายๆวัน การที่ผู้ตายฟื้นขึ้นมา แสดงให้เห็นว่าสมองยังไม่หยุดการทำงาน ยังคงมีความรู้สึกทางอารมณ์ที่ตกค้าง เหลือจากอารมณ์ ทำให้ผู้ตายมีความรู้สึกตัวขึ้นได้ สมองจึงเป็นตัวตัดสินความตาย 2. สภาพการทางจิต ตามสภาวะธรรมจิตจุติเคลื่อนออกจากร่างกายไปเกิด หรือปฏิสนธิใหม่ ตามผลกรรมที่ส่งผลให้สภาพที่ต้องเวียนว่ายตายเกิด คือวัฏสงสาร มนุษย์ก่อนตายจะมีอารมณ์ จิตใจในขณะนั้นทำหน้าที่นึกคิด มีอารมณ์เหมือนผู้นำทาง หรือชี้ทางบอกให้รู้ล่วงหน้าว่าจะไปเกิดที่ใด หรือจะกลับมาเกิดเป็นมนุษย์อีก อารมณ์ของจิตที่ใกล้จะตาย มีวิถีจิตเกิดขึ้น เรียกว่ามรณาสันนวิถี คือวิถีจิตใกล้จะตาย จะรับอารมณ์ครั้งสุดท้ายเป็นบุญหรือบาป ได้แก่กรรมอารมณ์ กรรมนิมิตอารมณ์ และคตินิมิตอารมณ์ จะผ่านเขตมรณาสันนการ และมรณาสันนวิถี เป็นงานของจิตและรูป หลังจากนั้นจะจุติตายจากภพชาตินี้ไป มรณาสันนการ ช่วงเวลาที่ใกล้จะตาย จะเร็วหรือช้าอาจจะเป็นนาที เป็นชั่วโมง เป็นวันเป็นเดือนก็ได้ มรณาสันนวิถี คือวิถีจิตเกิดใกล้ชิดกับความตาย ซึ่งรับช่วงมาจากมรณาสันนการอีกทีหนึ่ง เมื่อเกิดวิถีจิตขึ้น จึงจะเข้าเขตความตาย วิถีจิตเกิดขึ้นได้ ต้องอาศัยอารมณ์จิตที่มากระทบ ดังนั้นผู้ตายจึงเกิดอารมณ์3ประการขึ้นก่อนจะตาย ดังต่อไปนี้ 1. กรรมอารมณ์ อารมณ์เกิดจากอำนาจผลกรรมที่ทำไว้ก่อน มาปรากฏให้ระลึกขึ้น ขณะใกล้จะตาย หากทำบาปกรรมไว้ จะปรากฏให้เห็นภาพชัดเจนทางใจ ภาพจะมาปรากฏให้เห็นชัดเจนในจิต จิตก็จะยึดเหนี่ยวเอาภาพเหล่านั้นมาเป็นอารมณ์ เมื่อตายไปก็นำไปเกิดในภพชาติที่ไม่ดี ทุคติภูมิ เช่น นรก สัตว์เดรัจฉาน เป็นต้น หากทำบุญกรรมดีไว้ ก็จะปรากฏเป็นภาพให้เห็นในใจ ระลึกได้เช่นเดียวกัน เมื่อตายแล้วก็จะนำไปเกิดในภพชาติที่ดี สุคติภูมิ เช่น สวรรค์ โลกมนุษย์ เป็นต้น ถ้ากรรมอารมณ์ไม่ปรากฏขึ้นในระยะแรก จะมีอารมณ์ก่อนตายเป็นกรรมนิมิตอารมณ์เกิดขึ้นแทน 2. กรรมนิมิตอารมณ์ อารมณ์นิมิตที่เกิดจากผลการกระทำ กรรม ผลของการกระทำในอดีต จะมาปรากฏให้เห็นทางใจ ตามปกติเมื่อจะทำกรรมใดๆ จะต้องมีบริบทส่วนประกอบการทำกรรม เช่น การฆ่าสัตว์จะต้องมีอาวุธ มีด ปืน ดาบ เป็นต้น หรือการทำบุญให้ทาน ก็ต้องมีอาหาร เครื่องดื่ม เครื่องใช้สอย เงินทอง เป็นต้น บริบทดังกล่าว จะมาปรากฏเป็นกรรมนิมิต ขณะใกล้ตาย จะมองเห็นเป็นภาพ จิตจะยึดเหนี่ยวภาพบริบทจากการกระทำไว้ เป็นอารมณ์แล้ว ถ้าเป็นไปในทางดี กุศลจะส่งให้ไปบังเกิดในทางดี สุคติภูมิ ถ้าไม่ดี อกุศลจะส่งให้ไปเกิดในที่ไม่ดี คือทุคติภูมิ ถ้ากรรมนิมิตอารมณ์ไม่เกิดขึ้น กรรมก่อนตายเป็นคตินิมิตอารมณ์ก็จะปรากฏขึ้น 3. คตินิมิตอารมณ์ ภาพกรรมที่เป็นนิมิตต่างๆ เป็นภาพมีลักษณะชี้หนทาง หรือนำจิตให้ไปเกิดในเวลาที่ตายไปแล้ว เป็นภาพที่ปรากฏชัดแจ้งทางใจ บางทีเป็นภาพกรรมที่เคยเห็นมาบ้างแล้ว ส่วนมากเป็นภาพที่ไม่เคยพบเห็นมาก่อนทั้งสิ้น เพราะนั่นคือกรรมต่าง มีกำลังพร้อมจะส่งผลให้จิตดำเนินไปตามกรรม จะเห็นได้ว่าความตายไม่ใช่ความสิ้นสุดของชีวิต และไม่ใช่ความสิ้นสุดของความทุกข์ ความตายเป็นเพียงอิริยาบถนิ่งของชีวิต เป็นการเกิดอีกด้านหนึ่ง และการเปลี่ยนสถานะ คลิปต่อไปจะเป็นการบ่งบอกว่าตายแล้วจะไปที่ไหน ฝากผู้ฟังทุกท่านกดติดตามช่องนิมิตพิศวง แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ